ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเข้าสู่ช่องแสงทองส่องทางนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ ทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่หลายๆท่าน มีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็เลยนำข้อมูลเหล่านั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องเหรียญ 25 สตางค์ทองแดงนะครับซึ่งเป็นรุ่นใหม่ที่มีการผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2560 นะครับวันนี้ก็จะนำเอาข้อมูลแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนั้นเอามาฝาก พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับพร้อมกับ เคล็ด ลับนะครับการดูต่างๆนั้นเอามาฝากในคลิปนี้นะครับไปดู รายละเอียดพร้อมๆกับแสงทองส่องทางนะครับเหรียญกระสาบ โลหะไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่นั่นเองของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับประธานด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังนี้นะครับภาพด้านหลังประธานด้านหลังนั้นก็จะเป็น พระบรมธาตุเจดีย์วัด มหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ชนิดราคา 25 สตางค์ทองแดงนะครับไส้เหล็กชุบทองแดงนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ นะครับเหรียญกระสาบ เนื้อทองแดงนะครับไส้เหล็กชุบทองแดงนี้นะครับ ทำไม ที่มีคำถามนะครับหลายๆคำถามถามว่าทำไมเหรียญรุ่นใหม่ๆนี้ไม่ค่อยมี คนสะสมนะครับ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะครับนักสะสมหลายๆท่านก็เก็บสะสมเหรียญกระสาบ ไส้เหล็กชุบทองแดงนี้นะครับก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนที่สะสมนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งผิดปกตินะครับ error coin ต่างๆนะครับและก็เหรียญปกตินะครับ UNC นั่นเองนะครับซึ่งเหรียญ ไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับชนิด 25 สตางค์นี้นะครับ การดูแลรักษานั้นก็ถือได้ว่าดูแลรักษาค่อนข้างที่จะยากนะครับเนื่องจากว่าการทำปฏิกิริยาของ เนื้อเหล็กหรือเนื้อทองแดงนั้นนะครับค่อนข้างที่จะ ผันแปรได้เร็วนะครับตัวนี้นะครับซึ่งโดนความชื้นต่างๆหรือว่าโดนอากาศต่างๆหรือเหงื่อใครของเรานั้นนะครับก็จะเป็นคราบหรือตะกันได้เร็วมากเลยนะครับ ของ เหรียญกระสาบ รุ่นนี้นะครับนั้นก็เลยทำให้อาจจะทำให้หลายๆท่านคิดว่าการดูแลรักษานั้นยากนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือราคานั้นนะครับไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นั่นเองจึงทำให้มีคนส่วนน้อยในการเก็บสะสมเหรียญรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามองนะครับมองราคาหน้าเหรียญนะครับราคาหน้าเหรียญเพียงแค่ 25 สตางค์นะครับแต่ราคาที่เขาประเมิน UNC นะครับก็ถือได้ว่ามีความสวยสดงดงามนะครับหลายเท่าตัวนั่นเองแต่การซื้อขายในตลาดนักสะสมนั้นก็ยังถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับอาจจะเป็นเหรียญที่ผิดปกติเสียมากกว่านะครับผิดปกติเหรียญที่ Error Coin เสียมากกว่านะครับที่เขารับซื้อกันนะครับส่วนที่หลายๆท่านนะครับถ่ายรูปส่งเข้ามานะครับซึ่งเป็นเหรียญไส้เหล็ก ชุบทองแดงนะครับที่เป็นคล้ายๆลักษณะ เนื้อพองนะครับเนื้อพองหรือเนื้อเกินต่างๆนั้นนะครับก็ต้องดูว่าที่เกิดนะครับเกิดกับเหรียญนั้น เกิดจากการที่ว่าไส้เหล็กนั้นนะครับโดนความชื้นต่างๆนะครับหรือทองแดงนะครับเมื่อเกิดการทำปฏิกิริยาก็เกิดการพองตัวของเนื้อนะครับเนื้อเหล็กและทองแดงนั่นเองนะครับก็จะ เจอได้เยอะนะครับกับเหรียญที่มีความสกปรกนะครับมีความสกปรกหรือว่าแช่ความชื้นนานๆนะครับ เราไปข้อมูลของเหรียญปีพุทธศักราช 2551 เลยนะครับซึ่งเหรียญปี 51 นะครับเป็นเหรียญ กระสาบชนิดราคา 25 สตางค์รุ่นเดียวนะครับปีพ.ศ.เดียวที่ยัง มีการประเมินราคาที่ ค่อนข้างที่จะสูงกว่า หลายๆรุ่นนะครับของปีพุทธศักราช 2551 ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2560 นะครับปี 51 นี้ก็ถือได้ว่าราคานั้นค่อนข้างที่จะสูงกว่าเพื่อนนะครับการประเมินนะครับส่วนขนาดนะครับ ขนาดของเหรียญนั้น ความโตนะครับ 16 มิลลิเมตรน้ำหนัก 1.9 กรัม ส่วนจำนวนที่ผลิตนะครับปี 51 นี้ผลิตออกมา 93 ล้าน6แสนเหรียญนะครับ 93 ล้าน6แสนเหรียญ ก็ถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะนะครับกับเหรียญขนาดเล็กๆนะครับ ส่วน UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับของปีพุทธศักราช 2551 นี้นะครับก็ตกไปเหรียญหนึ่งประมาณ 10 บาทนะครับเหรียญหนึ่งประมาณ 10 บาทส่วนที่พี่ๆน้องๆนะครับจะต้องดูนะครับในการเก็บสะสมนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ UNC ปกตินั้นก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับสามารถเก็บสะสมได้แต่ท่านใดที่จะ หานะครับเหรียญที่มีราคาสูงนั้นนะครับของชนิด ทองแดงนะครับชนิดทองแดงนี้ก็ต้องหา1นะครับ การปั๊มนะครับเป็นเหรียญตลกนะครับ ที่เจอได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเป็นเหรียญตลกชนิดราคา 25 สตางค์นะครับอาจจะมีปั๊มหน้าเดียวนะครับโดนติดหน้าเดียวนั่นเองนะครับอาจจะมีด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเพียงหน้าเดียวอีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นเนื้อเรียบๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือได้ว่าน้อยมากๆนะครับถือได้ว่าน้อยมากๆที่จะมีเหรียญตลกแบบนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปั๊มเบอร์ต่างๆนะครับ error coin ที่บอกว่าตัวหนังสือปั๊มซ้อนต่างๆขยับนั่นเองนะครับหรือว่า ขอบนะครับเป็นขอบปั๊มเบี้ยวปั๊มซ้อนนะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งมันเหรียญขนาดเล็กนะครับเรามองด้วยตาเปล่านั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับค่อนข้างที่จะยากส่วนด้านหน้านั้นก็ ถือได้ว่าเหรียญ รุ่นเล็กๆนี้นะครับถ้าเกิดว่าจะให้มีพวกเนื้อเกินต่างๆนั้นถือได้ว่าน้อยนะครับถือได้ว่าน้อยมากเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่แสงทองสองทางรับเหรียญมาก็ยังไม่เห็นที่เกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์สักเท่าใดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเพียงแค่ปั๊มเบี้ยวต่างๆนั่นเองนะครับตัวหนังสือเบลอต่างๆนะครับก็ยังไม่เจอที่เป็นพวกเนื้อเกินหรือว่าที่ปั๊มพาดที่มันเยอะๆนะครับยังไม่เจอนะครับ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญ ของ เหรียญ 25 สตางค์นะครับไส้เหล็กชุบทองแดงก็ยังหาความผิดปกตินั้นค่อนข้างที่จะยากนะครับเนื่องจากว่าเรามองด้วยตาเปล่านั้น ยากนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญปี 51 นะครับเราไปปี 52 นะครับ ส่วนปี 52 นี้นะครับปีพุทธศักราช 2552 นะครับ ยอดการผลิตนั้นถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ 289,995,600 เหรียญนะครับนี่ก็คือยอดการผลิตนะครับของเหรียญปี 52 นะครับ ส่วน Error Coin นั้นก็ยังถือได้ว่าน้อยเช่นเดียวกันนะครับกับเหรียญ ที่มีขนาดเล็กแบบนี้นะครับหรือว่า เราไม่ได้สังเกต นะครับเราไม่ได้สังเกตเราไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเหรียญขนาดเล็กขนาดนี้นะครับ Error Coin ก็บางท่านก็บอกว่ามีเยอะมากเลยนะครับมีเยอะมากเลยแต่ แสงทองสองทางก็ยังไม่ได้เปิดรับตัวเหรียญขนาดนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับสีทองนั่นเองนะครับส่วนเนื้อทองแดงนี้แสงทองสองทางก็ยังไม่เคยเปิดรับนะครับยังไม่เคยเปิดรับเหรียญตัวนี้นะครับนี่ก็คือเหรียญ ปี 52 นะครับส่วนราคา UNC ที่เขาประเมินเอาไว้นะครับก็เพียงแค่ไม่เกิน50 บาทนะครับไม่เกิน5 บาทนะครับ เหรียญหนึ่งไม่เกิน5 บาทนะครับแต่ส่วนที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นราคาหน้าเหรียญเสียมากกว่านะครับและอีก ปี 53 นะครับปี 53 ที่หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านที่ส่งเข้ามาให้นะครับส่ง รูปภาพเข้ามาให้ดูนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ตัวหนังสือเบี้ยวตัวหนังสือเบลอนั่นเองนะครับแล้วก็ปั๊มขอบซ้อนนะครับอันนี้แสงทองสองทางก็แจ้งไปแล้วว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับแสงทองสองทางยังไม่รับนะครับยังไม่รับนั่นเองนะครับและก็ ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านที่มีการสะสมเหรียญชนิดราคา 25 สตางค์นี้มีข้อมูลนะครับมีข้อมูล ปี 53 นะครับ ปี 53 นั้นผลิตออกมาทั้งสิ้น 270 ล้านเหรียญนะครับ 270 ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้ก็เพียงแค่ 5 บาทนะครับ ไม่เกินนะครับ ส่วนที่ มี Error Coin ต่างๆนั้นนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่ามีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ และอีกปีหนึ่งก็คือปี 2559 นะครับ ปี 59 ก็ยอดการผลิตนะครับ นี่ก็จะเป็นปัญหาของเหรียญ รุ่นนี้นะครับ เหรียญไส้เหล็กชุบทองแดงนะครับ ก็จะมีปัญหาแบบตะกันสีดำแบบนี้นะครับ ล้างไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ ล้างไม่ออก เนื่องจากว่าเกิดความชื้นหรือว่าเกิดจากสารเคมีต่างๆนะครับ กรดต่างๆนั่นเองนะครับทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็กและก็ทองแดงนะครับ และทำให้เป็นสีดำๆคล้ำๆนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของเหรียญ ชนิดนี้นะครับ ส่วนยอดการผลิตปี 59 นะครับ ผลิตออกมา 159,424,000 เหรียญนะครับยอดการผลิตก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ และปี 60 อีกปีหนึ่งนะครับ ปี 60 อีกปีหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ปี 60 นั้นนะครับ ผลิตออกมาเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น 470 ล้านนะครับ 130,380 เหรียญนะครับ นี่ก็คือปี 60 นะครับ UNC เขาประเมินเอาไว้ไม่เกิน 1 บาทนะครับ ไม่เกิน 1 บาท ทั้งปี 59 และก็ปี 60 นะครับ ราคา UNC นั้นเขาประเมินเอาไว้เพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่ พี่ๆน้องๆนะครับอาจจะมีพวกเหรียญที่มันผิดแปลกที่เกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์นะครับ ก็ถือได้ว่าต้องดูนะครับ ต้องดูว่าเหรียญแบบนี้นะครับที่ผิดปกตินั้นเกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์จริงหรือเปล่านะครับ และก็มีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ ความต้องการก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับ ไม่ได้มีความต้องการแค่ส่วนมากนะครับ ส่วนมากนั้นก็ยังไม่มีความต้องการในการเก็บสะสมเหรียญ ชนิดราคา 25 สตางค์นะครับ เนื่องจากว่าราคานั้นก็ยังไม่โดนเท่าไหร่นะครับ ราคานั้นสูงสุดเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนนอกนั้นก็อาจเป็นราคาเพียงหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆน้องๆท่านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับ มีความผิดปกตินะครับ ก็แอดไลน์แล้วก็ส่งเข้ามาให้ดูนะครับ ขอให้เป็นที่เกิดจากแม่แบบแม่พิมพ์จริงๆนะครับต้องดูสภาพ ของเหรียญด้วยนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ